สวัสดีครับนานาทุกท่านสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพานานานะครับมาไขข้อสงสัยนะครับพอดีมีนานา FC หลายๆท่านนะครับสอบถามผมเข้ามานะครับว่า รถที่อุด EGR นะครับ จำเป็นไหมว่าจะต้องมีควันไหลที่เป็นสีขาว นะครับผมก็ บางทีผมก็ คือควันสีขาวอะควันไหลอะ จริงๆไม่ได้เกิดจากการอุด EGR นะครับ เขามีสาเหตุอื่นของเขาที่มันชัดเจนอยู่นะครับสำหรับควันไหลสีขาว นะครับอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ ของพวกนี้นะครับเราทดลองกันได้นะครับเรา สามารถที่จะพิสูจน์กันได้นะครับผมมีรถอยู่2คันนะครับก็คือ All New D-Max 2.5 VGS ปี 2012 ที่ทำการอุด EGR เต็มระบบเลยนะครับกับ MoX ปี 2017 3.0 4x4 นะครับที่ไม่ได้อุด EGR นะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่า ในรอบเดินเบานะครับสตาร์ทเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับจะมีควันสีขาวไหลออกมาไหมนะครับเริ่มต้นกันเลยกับเจ้าขาวอ้วนจอมแมมนะครับหรือว่าเจ้า All New D-Max 2.5 VGS ปี 2012 ที่ทำการอุด EGR อย่างเต็มระบบนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีควันไหลสีขาวหรือไม่นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นเจ้า MoX นะครับที่ใช้เครื่องยนต์ 3.0 VGS นะครับสำหรับเจ้า MoX คันนี้นะครับไม่ได้อุด EGR แต่อย่างใดนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวนานาตามผมไปเลยนะครับว่าเขาจะมีควันไหลที่เป็นสีขาวหรือไม่นะครับ ก็อย่างที่นานาได้เห็นไปนะครับ ก็สรุปตามนั้นเลยนะครับ ก็คือไม่มีควันสีขาวทั้ง 2 คันนะครับ ทั้งเจ้า All New D-Max และก็เจ้า Mu X นะครับ เจ้า All New D-Max อุด EGR เจ้า Mu X ไม่ได้อุด EGR นะครับสำหรับการถ่าย ท่อนะครับ ตอนนี้ผมเดินเบานะครับ ผมใช้แฟลชแสงสีขาวนะครับ ยิงเข้าไปที่ตัวท่อเลยนะครับ ยิงเข้าไปที่ปลายท่อเลยนะครับ ก็คือตามหลักการนะครับ แฟลชแสงสีขาวนะครับ หากมีควันขาวออกมานะครับ แฟลชแสงสีขาวก็จะจับ ภาพควันสีขาวได้นั่นเองนะครับ แต่ก็อย่างที่นานาได้เห็นไปนะครับ ก็สรุปตามนั้นเลยนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้อีกแล้วนะครับ มันเกี่ยวกันหรือไม่ อันนี้นานาต้องวิเคราะห์กันเอาเองแล้วล่ะนะครับ ก็หลักฐานก็เห็นกันอยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรดีนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบนานาอย่างไรนะครับ ก็เลยมาทำคลิปนี้ให้นานาดูก็แล้วกันนะครับ เอาตามความจริงไปเลยนะครับ โอเค ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ ว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับนานา FC ของผมทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ